ตอนที่หนึ่ง
อ้าวแล้วไม่ถ่ายวิดีโอเหรอไม่ถ่ายรูป
ดูเนาะ
ถ่ายรูปได้ยังไงเนี่ย
ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปกับพี่เฟรดด้วย
เดี๋ยวถ่ายรูปพี่เดียวกัน
เอาอีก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  อันนี้ก็จะเพื่อนน้ำลายแล้ว
โอเคโอเคป้าสุขสันต์วันพ่อครับ อันนี้ร้องด้วยเหรอลูกเฮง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 
ไว้พระ
ป้าเล่นหน่อยดิเอาอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ภาษาจีนภาษาจีน ป้าเราจังหวะนี้หนึ่งคำหนึ่งคำ
คำเดียวคำเดียวคำเดียวประโยคเดียวประโยคเดียวประโยคเดียว
ซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวใช้
จริงประโยคเดียวประโยคเดียว
ตัวกัน
นี่ไง
ป้าพูดเลยป้าป้า
ให้พรลูกหลานหน่อยสิ
หนึ่งคำเร็วเอากงนี่นี่รออยู่ป้าเร็ว
ง่วงนอนแล้วง่วงนอน
ไม่งั้นยิ่งนานนะเนี่ยเร็วเมื่อย
แล้ว
ป้าเร็วง่ายๆบอกหนึ่งประโยค
พูดอะไรก็ได้คำหนึ่ง
จะหลับแล้ว
จะหลับแล้วเหรอ
เอาขอให้ทุกคนมีความสุขไงแค่ไหนก็ได้แล้ว
นี่ไงอวยพรทาน
ป้าเร็วหนึ่งประโยค
ป้าประโยคนึง
ภาษาจีนคำเดียวหนึ่งคำมาหนึ่งคำหนึ่งคำ
นี่เราพูดแทนแล้วกัน
หนึ่งคำแล้ว come on just say it
อากูดูท่าจะยาว
อะไรนะ
เป็นตัวแทนใช่ไหมดูท่าจะยาว
บอกว่า
ว่าท่าจะยาว
ให้กงคิดให้กงคิดให้กงคิดก่อนให้กงคิดก่อน
หันมาระหว่างคิดถ่ายรูปหน่อยเมย์มายืนตรงนี้ เมย์ไปถ่ายรูปก่อนหันหน้าทางนี้ถ่ายรูปเลยได้ ป้าไม่ต้องลุกอะอยู่เนี่ย
ด้านนู้นด้านนู้น เมตรงนี้
หันหน้ามาทางนี้
ทางนี้มาเดี๋ยวพี่ช่วยจับ
ก่อนละก่อนละไป
เป็นที่มันร้อนอัดวิดีโออยู่ปิดก่อนอัดวิดีโอก่อน
Happy birthday Happy birthday บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย Happy birthday to you
ลีลองเพลงด้วย
เฮ้ยยกแขนหน่อย
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณพ่อเร็วๆหันมารูปหนึ่ง
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เห็นหมดได้ไหม
เห็นหมอค่ะ
มาเลย